วันนี้มีเรื่องหนึ่ง ที่ถ้าไม่ขยายไม่ขยำไม่ขยี้ เห็นทีจะผ่านไปเงียบๆและฟาดเรียบแน่ค่ะ รู้จักคนคนนี้ไหมคะ พันตำรวจเอกวทัญญูวิทยพโลไทย ไอ้ตำรวจหล่อๆนั่นน่ะ ที่ติดตามทักษิณ ที่ติดตามยิ่งลักษณ์ ที่ติดตามเศรษฐา ที่ติดตามอุ๊งอิ๊งคนเดียวกันเนี่ย เหมาอย่างสัมปทาน ดูแลสี่นายก วีรกรรมก็เยอะแยะมากมาย วันนี้วทัญญูวิทยพโลไทย พี่หนุ่ย ได้เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดอง สำนักนายกเลยนะจ๊ะ คนที่อยู่ข้างหลังยิ่งลักษณ์นั่นละจ้ะ ที่หน้าจอตอนนี้นะจ๊ะ ที่ลูกศรชี้อยู่นะจ๊ะ หนุ่ย เป็นตำรวจติดตามอารักขาดูแลความปลอดภัยนายกทักษิณชินวัตรนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกเศรษฐาทวีสินและนายกแพทองธารชินวัตร เคยถูกตั้งกรรมการสอบวินัยข้าราชการเพราะเห็นไปเดินตามตูดยิ่งลักษณ์ต้อยๆอยู่ต่างประเทศในเวลาที่ยิ่งลักษณ์เป็นผู้ร้ายหลบหนีคำพิพากษาศาล ต่อมาก็เลยโอนย้ายจากข้าราชการตำรวจ มาเป็นข้าราชการพลเรือน สังกัดปยป. ปยป.ไม่ใช่ปูยุปูนะปยป.คือ สำนักงาน ขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและสร้างความสามัคคีปรองดอง หนุ่ย ออกจากข้าราชการตำรวจมาเป็นข้าราชการพลเรือนในสำนักงานนี้ ตั้งแต่สมัยอุ๊งอิ๊งเป็นนายก วันนี้ คณะรัฐมนตรีรับทราบคำสั่งสำนักนายกที่ตั้งหนุ่ย เป็นรองผอ.สำนักงานปยป.ปูยะโปนะฮะ สำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดอง ชีวิตช่างเจริญรุ่งเรือง ตลอดเส้นทาง ย้อนดูอดีตของคนคนนี้กันนิดหนึ่ง เมื่อ 17 พฤศจิกายน ปี 64 คอลัมน์ข่าวปนคนคนปนข่าวผู้จัดการออนไลน์ บอกว่าฮือฮา ฮือฮากันในแวดวงสีกากีเมื่อการแต่งตั้งข้าราชการตำรวจระดับผู้กำกับการ ถึงรองผู้บังคับการ วาระปี 64 1,955 ตำแหน่ง ปรากฏชื่อผู้กำกับหนุ่ย พันตำรวจเอกวทัญญูวิทยพโลไทย หรือเจ้าของฉายาหนุ่ยเทวดา อดีตนายตำรวจติดตามทักษิณยิ่งลักษณ์ ขยับเป็นรองผู้บังคับการกลุ่มงานผู้เชี่ยวชาญการข่าว ของกองบัญชาการตำรวจสันติบาลเลยนะ คอลัมน์นี้เขาจึงบอกว่าเรียกว่าบอดี้การ์ดตระกูลชิน จากครั้งหนึ่งที่ร่อนเร่ในวันที่ไร้บารมีของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ ผู้กำกับหนุ่ยกลับมาได้ดิบได้ดีอีกครั้ง ซึ่งถ้ายังจำกันได้ 3 ธันวาคม 2562 หนุ่ยเคยถูกตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง หลังปรากฏภาพติดตามยิ่งลักษณ์ไปดูการแข่งขันฟุตบอลโลกที่รัสเซีย ผลการสอบสวนที่ว่ากันว่าเอกสารหลักฐานวีรกรรมของหนุ่ยถูกปิดลับเป็นปริศนา แต่ถึงอย่างนั้นก็มีเล็ดลอดออกมาว่าหนุ่ยเทวดาขาดงานบินต่างประเทศโดยไม่ลาราชการอยู่หลายครั้ง จุดหมายปลายทางก็แล้วแต่ผู้เป็นนายตัวจริงจะไปผลุบที่ไหนโผล่ที่ไหนบ้าง มีทั้งดูไบยุโรป รัสเซีย ซึ่งโทษวินัยบ้างก็ว่าร้ายแรงจนถึงขั้นให้ออกจากราชการแต่หนุ่ยยื่นอุทธรณ์คำสั่ง ถูกปลดออกจากราชการต่อคณะอนุกรรมการกตร.จากนั้นข่าวคราวก็เงียบหายไป เห็นว่าในการแต่งตั้งครั้งนี้หมายถึง 17 พฤศจิกาปี 64 นะครับ หนุ่ยซึ่งเป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 49 เพื่อนร่วมรุ่นกับผอ.ผู้บังคับการกองปราบ หนุ่ยอาศัยลำดับอาวุโสสูงสุดขอเลื่อนตำแหน่งตามกฎอาวุโส กระนั้นก็ดีวงการศรีกากีบอกว่าการแต่งตั้งนายพันรอบนี้ผบ.ตร.บิ๊กปั๊ด พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ไม่เป็นตัวของตัวเองมีความพลิ้วสู้ผบ.ตร.คนก่อนๆไม่ได้ แม้จะไม่มีข่าวอื้อฉาวเรื่องขายเก้าอี้แต่เด็กเส้นคนตีตั๋วก็เยอะก็เลยออกมาอย่างเห็นเห็น ข่าวปนคนคนปนข่าวบอกว่าของพันนี้วงในสีกากีเขาว่านอกจากฝีมือแล้ววาสนาอันมาจากบารมีเพราะ backup ดีก็มีส่วนสำคัญผลักดันด้วย ไม่รู้ว่าผู้กำกับหนุ่ยจะอยู่ในข่ายไหนอะนะ จากคนที่เคยร่อแร่ร่อแร่จะถูกปลดออกไม่ออกแลอยู่หลายปี พังงาดขึ้นเป็นรองผู้การซะงั้น เอาเป็นว่าหนุ่ยไม่ธรรมดาก็แล้วกัน นี่คือข้อมูลเมื่อ 17 พฤศจิกายน ปี 64 ก่อนที่หนุ่ยจะไม่ธรรมดาอีกครั้งในวันนี้นะครับ ยังไม่หมด หนุ่ยเทวดารปภ.ยิ่งลักษณ์แหกกฎเข้าโรงเรียนผู้กำกับ เป็นชื่อบทความของทีมข่าวอาชญากรรมสน.พระอาทิตย์ ใช้นามปากกาว่าสามยอด เขียนไว้เมื่อ 28 พฤษภาคม ปี 2556 บอกว่าดูท่าเทวดาดวงร้อยตำรวจเอกดวงเฉลิมอยู่บำรุงบุตรชายหัวแก้วหัวแหวนของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงที่พยายามผลักดันให้เติบโตในราชการตำรวจนั่งเก้าอี้สารวัตรอย่างเร็วที่สุดคงจะเร็วสู้เทวดาหนุ่ยพันตำรวจโทวทัญญูวัชระพโลไทยผู้ช่วยนายเวรของพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผบ.ตร.และเลขาปปส.ไม่ได้เสียแล้วเพราะตอนนี้เทวดาหนุ่ยกำลังแตะเก้าอี้ผู้กำกับการอยู่วันสองวันนี้แล้ว เขาบอกว่าพันตำรวจโทยศขณะนั้นนะครับ พันตำรวจโทวทัญญูหากใครนึกหน้าไม่ออกถ้าบอกให้นึกถึงตำรวจหน้าขาวๆมีใบหูเล็กๆลีบๆยืนอยู่ด้านหลังคอยติดตามดูแลความปลอดภัยให้แก่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรในทุกหนทุกแห่งนั่นละคนนั้นละ แล้วก็เป็นคนเดียวกับที่เคยเป็นตำรวจรักษาความปลอดภัยให้ทักษิณชินวัตรด้วย การเรียกพันตำรวจโทวทัญญูเป็นหนุ่ยเทวดาไม่ใช่การอุปโลกเรียกเอาสนุกปาก แต่เพราะเส้นทางการเติบโตชีวิตราชการสีกากีของพันตำรวจโทวทัญญูหรือที่คุ้นๆกันในชื่อสารวัตรหนุ่ย นับตั้งแต่ออกมาจากสำนักงานของพลตำรวจเอกสรรสรุตานนท์อดีตผบ.ตร.มาอยู่ในทีมอารักขาของทักษิณชินวัตร ก้าวย่างในราชการตำรวจของหนุ่ยก็ขยับดุจเทวดา ช่วงที่ทักษิณถูกยึดอำนาจใหม่ๆเส้นทางชีวิตของหนุ่ยตกหวบตามเจ้านาย ถูกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียาเวทผบ.ตร.ขณะนั้นเซ็นคำสั่งให้ไปเป็นสารวัตร อยู่สถานีตำรวจภูธรกรงปินังยะลา แต่ก็ไม่ลงไปทำงานอย่างจริงจัง เพราะมีคำสั่งให้มาช่วยราชการที่สำนักงานของเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ เพรียวพันธ์เป็นรองผบ.ตร.หนุ่ยเลยไม่ต้องลงไปที่กรงปินัง แล้วมาทำงานที่ไหนที่บ้านจันทร์ส่องล่าค่ะ จนพรรคพลังประชาชนชนะการเลือกตั้งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ก็มีคำสั่งใหม่แต่งตั้งหนุ่ย ให้กลับมาอยู่สันติบาล มีหน้าที่ดูแลเขต ซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านจันทร์ส่องล่าที่คุณหญิงอ้อ ยังอยู่บ้านหลังนั้นในเวลานั้น จากนั้นก็ขยับโยกย้ายอีกครั้งไปเป็นสารวัตรร้อยเอ็ด ซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวจากนั้นที่สร้างความฮือฮาและตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือขยับขึ้นเป็นรองผู้กำกับ ในตำแหน่งผู้ช่วยนายเวรของพงศพัฒน์พงษ์เจริญ หลังจากนั้นเพรียวพันธ์ดามาพงศ์ได้ขึ้นเป็นผบ.ตร.ก็แต่งตั้งหนุ่ย จากร้อยเอ็ด เป็นผู้ช่วยนายเวร นะทั้งที่ในปีนั้นตำรวจระดับรองผู้กำกับสารวัตรทั่วประเทศต่างตั้งหน้าตั้งตารอการแต่งตั้งโยกย้าย ซึ่งยืดระยะเวลาและล่าช้าออกไปผิดปกติแต่จู่ๆเพรียวพันธ์ก็เซ็นคำสั่งตั้งนายเวรและผู้ช่วยนายเวรให้แก่พงศพัฒน์เพียงแค่2รายทั้งที่อีกเพียงเดือนกว่าๆก็จะแต่งตั้งรองผู้กำกับ3 สวแล้วกลับรอไม่ได้ ตั้งเร็วตั้งแรง เอาแหละนี่เป็นแค่ทางผ่าน ทางเลื่อน ทางสะดวกของหนุ่ย แล้ววันนี้ในยุคนี้ ทำไมหนุ่ยยังได้ดิบได้ดีอยู่วะ ทำไมวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจึงเลือกจะตั้งหนุ่ย เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศยุทธศาสตร์ชาติและการสร้างความสามัคคีปรองดองสำนักนายกรัฐมนตรี ได้วะ สงสัย วันนี้ใครยังเป็นแบ็คให้หนุ่ยอยู่วะ เห็นที จะต้องหาคำตอบด้วยกันเสียแล้วท่านผู้ชมฮะ ฝากเป็นการบ้านแก่ท่านผู้ชมด้วย